สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เล่มที่สอง การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตร ในบทที่แปดนะคะ ปริมาตรและความจุ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตร เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุ โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตร กระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ทำความเข้าใจโจทย์ปัญหา อันนี้เมื่อนักเรียนอ่านโจทย์นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจ สิ่งที่โจทย์ถามมันคืออะไร สิ่งที่โจทย์บอกมีอะไรบ้างนะคะ ขั้นต่อไปวางแผนแก้ปัญหา เป็นแนวคิดกับกลยุทธ์วิธี เราก็ต้องอ่านแล้วก็คิดว่าข้อนี้ควรทำวิธีใดก่อน จะบวกก่อนหรือลบก่อน ก็ต้องตีโจทย์ปัญหาให้ออกว่าจะต้องทำวิธีใด ลงมือแก้ปัญหา อันนี้อาจจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ หาคำตอบ ขั้นสุดท้ายคือตรวจคำตอบ ความถูกต้อง ความสมเหตุสมผลของคำตอบ ถ้านักเรียนยังทำไม่ถูก นักเรียนก็ย้อนกลับมาตามลูกศรนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ โจทย์ปัญหาตู้ปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดภายในได้กว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำในตู้ปลาสูง สิบสอง เซนติเมตร ตู้ปลานี้มีน้ำกี่ลิตร สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ปริมาตรเป็นลิตรของน้ำในตู้ปลา สิ่งที่โจทย์บอก ตู้ปลาเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดภายในกว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร ระดับน้ำสูง สิบสอง เซนติเมตร วางแผนแก้ปัญหา จะหาปริมาตรเป็นลิตรของน้ำในตู้ปลาได้อย่างไร เราก็วาดรูปดูนะคะ วาดรูปทรงของตู้ปลาได้ไหมคะ ว่าตู้ปลาเนี่ยนะคะ กว้าง ยี่สิบห้า เซนติเมตร ยาว ห้าสิบ เซนติเมตร สูง สามสิบ เซนติเมตร แต่มีน้ำอยู่แค่ สิบสอง เซนติเมตร ฉะนั้นเราก็เอานะคะ กว้าง ยี่สิบห้า ยาว ห้าสิบ น้ำสูง สิบสอง คูณกันนะคะ วิธีคิดจะหาปริมาตรเป็นลิตรของน้ำในตู้ปลาได้อย่างไร หาปริมาตรของน้ำในหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็เปลี่ยนจากหน่วยลูกบาศก์เซนติเมตรให้เป็นลิตรนะคะ ให้เป็นลิตรนะคะเนี่ยค่ะ ลงมือแก้ปัญหา ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ดังนั้นน้ำในตู้ปลามีปริมาตร ยี่สิบห้า คูณ ห้าสิบ คูณ สิบสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจาก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่ง ลิตร ดังนั้นตู้ปลานี้มีน้ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน หาร หนึ่งพัน เท่ากับ สิบห้า ลิตร นะคะ
ตรวจคำตอบ เนื่องจากน้ำในตู้ปลามีปริมาตร สิบห้า ลิตร คิดเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร
ตู้ปลามีพื้นที่ พื้นที่ฐานเท่ากับ ยี่สิบห้า คูณ ห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร จะได้ว่าระดับน้ำในตู้ปลาสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน หาร หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่ากับ สิบสอง เซนติเมตร ซึ่งสอดคล้องกับโจทย์แสดงว่า สิบห้า ลิตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ โจทย์ปัญหาข้อต่อไป บ่อน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง สี่ เมตร ยาว หก เมตร ลึก หนึ่งจุดห้า เมตร มีระดับน้ำสูง หนึ่ง เมตร น้ำบ่อมีน้ำกี่ลิตร วิธีคิดนะคะ การหาปริมาตรเป็นลิตรของน้ำในบ่อได้อย่างไร หาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีความสูงกับระดับน้ำ เปลี่ยนหน่วยจากลูกบาศก์เมตรเป็นลิตรนะคะ เปลี่ยนให้เป็นลิตรค่ะ ลงมือแก้ปัญหา ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง ปริมาตรของน้ำในบ่อเท่ากับ สี่คูณหกคูณหนึ่ง ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ ยี่สิบสี่ ลูกบาศก์เมตร เนื่องจาก หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ หนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของน้ำในบ่อ ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของน้ำในบ่อ ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจาก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่งลิตร ดังนั้น ปริมาตรของน้ำในบ่อคิดเป็น ยี่สิบสี่ คูณ หนึ่งล้าน หาร หนึ่งพัน เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน ลิตรค่ะ ลองคิดอีกข้อหนึ่งนะคะ บ่ออนุบาลเต่าทะเล เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก วัดภายในได้กว้าง ห้า เมตร ยาว หก เมตร และลึก ศูนย์จุดแปด เมตร ถ้าต้องการเทน้ำลงในบ่อ ให้ระดับน้ำสูง ศูนย์จุดสอง เมตร จะต้องใช้น้ำกี่ลิตร วิธีคิดนะคะ ปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาว คูณความสูง วิธีคิด ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ปริมาตรของน้ำในบ่อ เท่ากับ ห้าคูณหก คูณ ศูนย์จุดสอง ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ หก ลูกบาศก์เมตร เนื่องจาก หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร เท่ากับ หนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้น ปริมาตรของน้ำในบ่อ หก คูณ หนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร เนื่องจาก หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร คิดเป็น หนึ่ง ลิตร ดังนั้นปริมาตรของน้ำในบ่อคิดเป็น หก คูณ หนึ่งล้าน หาร หนึ่งพัน เท่ากับ หกพัน ลิตร นะคะ สรุปบทเรียนข้อที่หนึ่ง อ่านทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาเพื่อหาสิ่งที่โจทย์บอก หรือสิ่งที่โจทย์ถาม ขั้นที่สองคือวาดภาพจำลองสถานการณ์เพื่อค้นหาแนวคิด อันที่สาม หาความสัมพันธ์ในภาพจำลองสถานการณ์ ข้อที่สี่ใช้สูตรในการหาปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ขั้นที่ห้าลงมือหาคำตอบและพิจารณาการเปลี่ยนหน่วย โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตร ขั้นที่หกตรวจความถูกต้อง ความสมเหตุสมผลของคำตอบ
ถ้านักเรียนมีอะไรสงสัย นักเรียนอาจจะเปิดคลิปย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือซักถามคุณครูที่สอนในชั่วโมงนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ